เปลี่ยนรถก่อนนะครับ รู้สึกเหมือน เป็นผู้ชาย โอเคครับ หลับแล้วครับ คุณหลับเหรอ
ไปครับฮะไม่ได้หลับ
นั่นน่ะเขานั่งอยู่นั่นน่ะ
ไปสิ
ไปเลยไหมครับ
ไปเลยครับ
โอเค ให้กลางร่มให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ มาแล้วครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือ คนที่คุณบอกเหรอ่คะ
เอ อ อืม ใช่ครับที่ผมจะพาให้คุณมา รู้จัก
อ๋อ ชื่อลูน่านะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
สวัสดีครับชื่อเจเจครับ
ค่ะคุณเจเจ
อ่าเขาเป็นคนเขียนนิยายครับ
อ๋อ
ใช่คุณพอจะมีตัวอย่างนิยายที่เคยแต่งไว้ไหมครับ
อืม จริงๆมันก็ไม่เชิงนิยายหรอกค่ะ มันแค่เหมือนเล่าเรื่องของตัวเองผ่านตัวอักษรมากกว่า
อ๋อ เอ้ยขอฟังได้ไหมครับ
อืม
ฟังเหรอคะ
เอ้ยถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
ไว้คุณเจเจค่อยไปอ่านเอาก็ได้ค่ะ
ได้ได้ครับ
เอ่อผมจ้างคุณถ่ายรูปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อ่านตรงไหนดีคะ
อ่าเป็นตรงไหนดีตรงไหนสวยนะครับที่นี่
ข้างหลังนู้นค่ะ
ตรงไหนครับ
เอ่อ หลังน้ำพุเนี้ยค่ะ ยืน แล้วก็หันหน้ามาตรงนี้
พาเขาไปถ่ายได้ไหมครับสักหนึ่งรูป
ได้ค่ะ คุณเจเจเดี๋ยวมาตรงนี้หน่อยค่ะ อยากได้รูปภาพแบบไหนคะ portrait หรือว่ามีวิวด้วย หันหน้าหรือว่าทำไมหันหน้ามาค่ะหันหน้ามา คุณจะถ่ายรูปคู่กับเขาไหมคะแต่เรา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คุณจะถ่ายรูปคู่กับเขาไหม
ผมอยากถ่ายกับคุณ
เห็นเขามากับคุณฮะเราจะถ่ายได้ยังไงเราเป็นช่างภาพ
ก็ผมจะให้เขาถ่ายให้
เอ่อ ก็งั้นคุณก็ไปบอกเขาเองเพราะว่าเขามากับคุณ
คุณไปบอกผมหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากถ่ายรูปกับคุณอะ ให้เขามาถ่ายให้หน่อยได้ไหม
นี่เขาเป็นผู้แทนครอบครัวคุณจริงไหมเนี่ย
ใช่ไงครับเขาก็เป็นช่างภาพเหมือนคุณนั่นแหละ
อ้อเหรอ งั้นสักครู่นะคะ
คุณทำไม่ได้เหรอครับเรื่องแค่เนี้ย
ได้สิคะ
เชิญครับ
ได้ครับได้ ถ่ายรูปไม่
ขอบคุณมากค่ะ
เป็น
สวยมากเลยคุณเจเจ
ยังไม่ดูเลยคุณบอกสวยเหรอครับ คุณกำลังโกหกหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็กำลังดูเลยค่ะคุณ
ไหนครับ อ้าวคุณยืนมองหน้ากันไม่คุยกันหน่อยเหรอครับ
เอ่อ
หึ
ก็ คนแต่งนิยายกับ ช่างภาพเนี่ยครับ เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วครับ
คุณเจเจก็เป็นช่างภาพเหมือนกันเหรอคะ
โอ้ไม่ใช่ครับ
อ้าว คุณคนนี้เขาบอกว่าคุณเจเจเป็นช่างภาพเหรอคะ
เออ ไม่ค่อยถ่ายรูปให้ใครครับ
อืม ไม่มีอะไรครับก็เนี่ยผมก็พามาเจอคนเขียนนิยายกับ คนถ่ายรูป ใช่ไหมครับคุณลูน่า
อ๋อหมายถึงเขาเป็นคนเขียนนิยายแล้วก็ถ่ายรูปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะกลับแล้วครับก็เลย
อืม
คิดว่าจะไม่ได้เจอกันอีกก็เลยให้ถ่ายรูปเก็บไว้
อ๋อโอเคงั้น คน
ใช่ไหมครับคุณลูน่า
หมายถึงว่าเขาเขา
ใช่ค่ะ
เขาจะไปไปพรุ่งนี้แล้วเหรอ
คือไม่ได้จ้าง คนเขียนนิยายบ่อยๆหรอกครับก็ คงนานๆจะเจอกันทีอ่ะ
อ๋อ
อืมขอบคุณนะครับคุณลูน่า
งั้นถ้าเสร็จธุระแล้วขอตัวนะคะ
ครับ
สรุป
อะไรครับเป็นอะไร
ฮะ ไม่คือถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าไม่ได้เจอ เออ หมายถึงว่าเป็นเพื่อนกันเหรอครับ
เขาก็รับจ้างถ่ายรูปเขียนนิยายทั่วไปครับ
อ๋อเห็นคนบอกว่าจะไม่ได้เจอแล้วก็เลย ก็เลยจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าอยากไป อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช้ใช้เวลาก่อนก็ได้
อ๋อ
ใช่ใช้เวลาใช้เวลาของตัวเองก่อนก็ได้
ไม่มีอะไรครับผมเพิ่งเจอเขาอะไม่กี่วันเอง
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคครับ
ไปที่อื่นดีกว่าครับตอนนี้เสียงฝนมันดังอะ
เดี๋ยวนะ ที่อื่นที่อื่นก็ฝนตกเหมือนกันเสียงน้ำพุหรือเปล่า
อือฮึ มีอะไรหรือเปล่าครับดูทำตัวแปลกๆอยากจะถามอะไรหรือเปล่า
ฮะ ไม่มีค่ะ
อ้าว
อะไร
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไร
อ้าว
ไม่ ไม่เป็นไรน่ารักดี
คืออะไรครับหมายถึง
อืมไม่เป็นไรครับ
อ้าว
แล้วเขาเขาจะไม่ไม่อันนี้ละไม่อันนี้ละ
ทำตัวแปลกๆนะครับ
ไม่ใช่ เราขำคุณอ่ะ
ขำเรื่องอะไรครับ หึ
ไม่มีไร ขำ อันนี้ ไม่ไม่เป็นไร ช่างช่างมันได้ไหม ช่างมันได้ไหม
คืออะไรครับไม่เข้าใจแปลว่าอะไร
ไม่มีไรไม่ไรไม่มีไร
อ๋อนี่คือจะบอกนะว่าคุณไปหึง คนเขียนนิยายกับ
อะ
คนถ่ายรูปเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่เราขำคุณไอ้นี่ น้ำพุอ่ะ ไม่ใช่เลย
หึน้ำพุอะไรครับไม่เข้าใจ
ก็คุณบอกว่าเสียงฝนมันดัง ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเป็นเสียงน้ำพุไงเราขำเฉยๆเอ็นดูไงน่ารักดี
อ๋อ